ค่ะครูขออนุญาตนะคะ เมื่อกี้เนี่ยครูก็ได้พูดถึงความหมายของภูมิปัญญาในมิติต่างๆ ซึ่งครูก็อยากจะช่วยสรุปให้นะคะ ว่าความหมายของภูมิปัญญาเนี่ยถ้าเรามองแล้วเป็นไงคะภูมิปัญญาแต่ละท้องถิ่นต่างกันไหมคะ ต่างกันนะคะ บ้านเราเองก็จะมีทั้งภูมิปัญญาท้องถิ่น ภูมิปัญญาไทยใช่ไหมคะ ภูมิปัญญาไทยที่ได้รับการยอมรับก็อย่างเช่น ภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทย ซึ่งบรรจุในเรื่องของสมุนไพรไทย ในเรื่องของการนวดไทย ในเรื่องของฤาษีดัดตนนะคะ พุ่งภูมิปัญญาต่างๆ ก็จะมีหลักคิดหลักการเรียนรู้นะคะ ครูขออนุญาตสรุปความหมายของภูมิปัญญานะคะ เราจำแนกหลักๆเนี่ยได้อยู่สองอย่าง ข้อแรกเนี่ยภูมิปัญญาเป็นส่วนของ สิ่งที่จับต้องไม่ได้นะคะ เป็นองค์ความรู้แล้วก็เป็นความเชื่อ ซึ่งแต่ละถิ่นต่างกัน แล้วก็มีความเชื่อมโยงสัมพันธ์กับ วัฒนธรรม ธรรมชาติ สิ่งแวดล้อมนะคะ เพราะฉะนั้นอย่างเช่นอีสานเนี่ยเป็นไงคะเขาเชื่อเกี่ยวกับเรื่องผีถูกไหมคะ ก็จะมีภูมิปัญญาในเรื่องของการรำผีฟ้าใช่ไหมคะ การ ปลูกพืชบางอย่างเพื่อไล่ผีปอบนะคะ อะไรพวกนี้ค่ะ ก็จะมีอันนี้ภูมิปัญญาเป็นการสะท้อนส่วนขององค์ความรู้แล้วก็ความเชื่อ ภูมิปัญญาอีกส่วนหนึ่งที่สามารถจะมองเห็นด้วยตาแล้วก็สามารถวัดได้ ก็คือการปฏิบัติหรือว่าพฤติกรรมต่างๆในวิถีชีวิต ซึ่งการปฏิบัติและพฤติกรรมนี้ได้จากการสั่งสมประสบการณ์นะคะ ที่เกิดจากการคิดค้นสังเกตทดลอง ผ่านการกลั่นกรองแล้วก็เรียนรู้สืบต่อกันมา ถ้าผู้เรียนเนี่ยเชื่อมโยงเหมือนหลักวิทยาศาสตร์เป็นไงคะ เรามีการคิดค้นได้แล้วเนี่ย เอ๊ะเราก็สังเกตว่าภูมิปัญญาที่ว่าเป็นอย่างไรทำอย่างไร เอามาใช้อย่างไร พอเอามาใช้เราก็ทดลองใช่ไหมคะ ทดลองใช้แล้ว อืม มันมีข้อควรระวังอย่างไร มันมีข้อจำกัดอย่างไร ใช้ในคนกลุ่มไหนได้บ้าง ใช้แล้วมีโอกาสเกิดผลดีเกิดผลเสียอย่างไร อันนี้เป็นหลักการทางวิทยาศาสตร์เลยนะคะ ซึ่งภูมิปัญญาเนี่ยในการปฏิบัติ เราไม่ใช่ว่าแค่เชื่อก็เอามาปฏิบัตินะคะ เราได้วิเคราะห์สังเคราะห์และทดลองปฏิบัติและกลั่นกรององค์ความรู้ต่างๆนะคะ เป็นระยะเวลายาวนาน ทั้งทางตรงและทางอ้อม ทำไมครูใช้คำว่าทั้งทางตรงและทางอ้อม ประสบการณ์ตรง คือเรียนรู้จากตัวเอง ก็เป็นอะไรคะ ภูมิปัญญาที่เป็นทางตรง ในทางอ้อมก็คือเป็นไงคะ การเรียนรู้ผ่านตำรา การเรียนรู้ผ่านการสืบทอดต่อกันมาแล้วเราก็เอามาปฏิบัตินะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่สามารถสรุปได้ว่า อืม ภูมิปัญญาเนี่ยเป็นเรื่องของความรู้ความเชื่อนะคะ หรือเป็นเรื่องของการปฏิบัติ ซึ่งสอดแทรกอยู่ในวิถีชีวิตประจำวัน นอกจากนั้นในมิติของภูมิปัญญาเนี่ย เป็นไงคะ เราสังเกตไหมคะ ว่ามันเชื่อมโยงเรื่องของใครกับใครคะ มันเชื่อมโยงเรื่องของคนนะคะ มันเชื่อมโยงเรื่องของธรรมชาติ อย่างเรื่องของผี อย่างเรื่องผีฟ้า อย่างเรื่องของเทวดามาบอก มันเชื่อมเกี่ยวกับอะไรคะ สิ่งเหนือธรรมชาตินะคะ สามตัวนี้ก็จะเป็นตัวหลักๆ เพราะฉะนั้นเวลาที่เรานำภูมิปัญญามาใช้ ก็จะตอบสนองความต้องการของผู้สูงอายุ ทั้งในมิติทางด้านร่างกาย ทางด้านจิตใจ ทางด้านจิตสังคม และทางด้านจิตวิญญาณนะคะ ก็ทำให้เกิดการเชื่อมโยงกันอย่างทุกมิติ แล้วก็เป็นไงคะที่สำคัญสอดคล้องกับความเชื่อ คุณค่าทางวัฒนธรรม ประเพณีวิถีชีวิต ซึ่งสิ่งนี้เองนะคะ เป็นสิ่งที่ได้รับการยอมรับว่าเป็นภูมิปัญญา เพราะมันผ่านจารีตประเพณีวิถีปฏิบัตินะคะ แล้วสิ่งที่สำคัญไม่น้อยกว่านั้นเลย จะเป็นภูมิปัญญาไม่ได้เลยค่ะ ถ้าไม่ได้ใช้แก้ปัญหาของมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นการแก้ปัญหาเรื่องของการทำมาหากิน ไม่ว่าจะเป็นการแก้ปัญหาเรื่องของสุขภาพนะคะ เดี๋ยวในบทต่อๆไปเนี่ย ครูก็จะได้คุยให้ฟังว่า อืม ทำไมอาจารย์เชื่อมโยงไว้อย่างนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งเนี่ย ครูต้องย้อนถามกลับไปว่า ผู้เรียนทุกท่านเนี่ย คิดว่าผู้สูงอายุที่อายุมากแล้วเนี่ย จะมีภูมิปัญญาทุกคนไหมคะ ครูตอบได้ ครูตอบได้ว่าไม่เสมอไปนะคะ เพราะว่าท่านผ่านประสบการณ์ แต่ท่านไม่ได้เรียนรู้จากประสบการณ์ที่ผ่านเข้ามา ก็เหมือนเราอะค่ะ เราเดินผ่านใช่ไหมคะ เราเดินผ่านตลาด ถ้าเราสังเกตว่า เอ๊ะ วันนี้เนี่ยตลาดมีแผงลอยใหม่มาตั้ง เอ๊ะ วันนี้ตลาดที่เราผ่านรู้สึกว่าต้นไม้ใหญ่ได้หายไป หรือพื้นดินจากเดิมที่เป็นพื้นสีดำ ตอนนี้มันเปลี่ยนไปพื้นซีเมนต์แล้ว ถ้าเราไม่มีการสังเกตการเรียนรู้ ถึงแม้ว่าจะอายุมากขึ้น ภูมิปัญญาจะเพิ่มมากขึ้นไหมคะ ก็จะไม่ได้เพิ่มขึ้นตามอายุ แต่จะเพิ่มมากขึ้นตามประสบการณ์ที่ได้เรียนรู้นะคะ แล้วก็ได้ผ่านการกลั่นกรอง ได้ผ่านการนำมาใช้ในการแก้ปัญหา แล้วก็วิธีการนั้นใช้ได้ผลดี ก็มีการประยุกต์ใช้ต่อๆกันมานะคะ หรือสืบทอดต่อกันมานะคะ เราพอจะทราบความหมายของภูมิปัญญา แล้วก็ความสำคัญของภูมิปัญญาในผู้สูงอายุแล้วใช่ไหมคะ อย่างที่ครูบอกนะคะ ผู้สูงอายุเนี่ย จิตนำกายใช่ไหมคะ ถ้าผู้สูงอายุเนี่ยท่านเห็นว่า ประสบการณ์การเรียนรู้ของท่านนะคะ สิ่งที่ท่านเป็น สิ่งที่ท่านมีอยู่ มีคุณค่ากับผู้อื่น มีคุณค่ากับตัวเอง ในการที่จะส่งเสริมให้ตัวเองเป็นไงคะ มีความสุขในภาวะสังคมที่เปลี่ยนไป ส่งเสริมให้ตัวเองสามารถปรับตัวได้นะคะ มีสุขภาพที่ดี ท่านก็จะรู้สึกว่าเป็นไงคะ ตอนนี้เราไม่ได้เป็น ภาวะที่ต้องพึ่งพิงหรือพึ่งพาผู้อื่น แต่เราเป็นคนที่เป็นไงคะ สามารถพึ่งพาตัวเองได้ ความภาคภูมิใจตรงนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้ผู้สูงอายุเนี่ย ก้าวเดินต่อไป อย่างมีความหวังและมีความสุข อันนี้ครูฝากไว้นะคะ เรามาดูซิว่า ลักษณะของภูมิปัญญาเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ เป็นเอกลักษณ์ขององค์ความรู้ที่ถูกสร้างขึ้น ถูกพัฒนาขึ้นนะคะ นอกจากลักษณะเป็นเอกลักษณ์แล้ว มาจากประสบการณ์ที่เกิดจากการฝึกฝนเองนะคะ ไม่สามารถถ่ายทอดด้วยการพูดหรือการฟัง นะคะสำหรับครูเองเนี่ยครูก็เชื่อมโยงนะคะ ภูมิปัญญากับ กับศาสนาไม่ว่าจะเป็นพุทธศาสนาหรือศาสนาอื่นๆ เป็นไงคะศาสนาเนี่ยท่านให้แนวคิด ท่านให้แนวทางในการที่จะนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ถ้าเราเนี่ยแค่เรียนรู้ว่ามีข้อคิดมีแนวทางอย่างไร แต่เราไม่เคยเอามาใช้จริงๆในชีวิตประจำวันเลย หรือไม่เอามาใช้ในชีวิตเลย จะเรียกว่าภูมิปัญญาไหมคะ ก็จะไม่เรียกว่าภูมิปัญญา เพราะฉะนั้น มันเกิดจากประสบการณ์ ที่เกิดจากการฝึกฝนด้วยตนเอง และเกิดการเรียนรู้ด้วยตนเอง สิ่งหนึ่งที่ครูเน้นย้ำเสมอว่า ภูมิปัญญาเป็นงาน เป็นศิลปะ เป็นสิ่งที่อยู่ร่วมสมัย เป็นเพราะอะไรคะ ภูมิปัญญาฆ่าไม่ตาย เพราะว่ามันไม่หยุดนิ่ง มันไม่ตายตัวนะคะ มันเป็นพลวัตคืออะไรคะ มันมีความต่อเนื่อง มันมีการพัฒนาแบบไม่หยุดยั้ง มันอาจจะพัฒนาไปข้างหน้า บางยุคมันอาจจะหยุดนิ่ง แล้วมันอาจจะย้อนกลับ แล้วมันก็หมุนไปใหม่นะคะ มันมีลักษณะของการหมุนเหมือนโลกนะคะ ที่หมุนรอบตัวเอง ภูมิปัญญาก็ไม่หยุดนิ่ง มีการ นะคะพัฒนาเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เพื่อปรับสมดุล ให้เข้ากับสังคมและสิ่งต่างๆที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ ลักษณะที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือเน้น ที่ความสำคัญของคุณธรรมและจริยธรรม ภูมิปัญญาถึงได้ตอบโจทย์ในเรื่องของจิตวิญญาณและจิตสังคม เพราะได้เชื่อมโยงนะคะ ได้เชื่อมโยงคุณธรรมจริยธรรมเข้ามา ลักษณะอย่างหนึ่งเนี่ยภูมิปัญญา มันเป็นองค์ประกอบของอะไรคะ ความรู้ทักษะความเชื่อ พฤติกรรมในการแก้ไขปัญหาของมนุษย์นะคะ นอกจากนั้นเป็นไงคะ เป็นการแก้ปัญหาเป็นการปรับตัว เรียนรู้เพื่อความอยู่รอดของแต่ละบุคคล แล้วก็ชุมชนและสังคม ครูยกตัวอย่างง่ายๆ ตอนนี้บ้านเราเนี่ย ใช้ภูมิปัญญาในเรื่องของอะไรคะ ในเรื่องของสมุนไพร ในเรื่องของยาอายุวัฒนะ ในการส่งเสริมสุขภาพ เราเรียกว่า จะสร้างวัคซีนนะคะ วัคซีนใจ เพื่อที่จะป้องกันโควิด สิบเก้า ได้อย่างไรคะ สร้างความเข้มแข็งของจิตใจ โดยใช้ธรรมะเข้ามาในการพิจารณา ในการมีสติที่จะเป็นไงคะ ใช้หลักของ ระยะห่าง ก็คือ social distancing ใช่ไหมคะ นอกจากนั้นแล้วการมีสติตลอดเวลาเนี่ย เวลาที่เราจะไอจาม เราเป็นไงคะ ปิดปากปิดจมูก นอกจากนั้นเราเป็นไงคะ จะหยิบอาหารทาน เราก็ล้างมือให้สะอาดก่อนทุกครั้ง นะคะ อันนี้ก็เป็นข้อหนึ่งของภูมิปัญญานะคะ ขอบคุณค่ะ